สิ่งที่เขาจะตัดสินใจทำเพื่อความสัมพันธ์ เรามาฟังคำนายความรักของชาวธาตุดินครับว่าดวงความรักของชาวธาตุดินนะครับกับคนที่คุยอยู่ คนที่สานสัมพันธ์อยู่ และคนที่กำลังจะไปต่อในเรื่องของความรักนี้ เขาจะตัดสินใจทำอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณได้ไปต่อ มาฟังคำนายกันได้เลยครับ สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับไปเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงธาตุดินกันนะครับได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะครับว่าดวงความรักของคุณนะครับเขาจะตัดสินใจทำอะไร ให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยได้ดำเนินหน้าต่อ ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาจะตัดสินใจทำอะไรเพื่อให้คุณเห็นอย่างชัดเจนบ้าง มาฟังคำนายกันได้เลยครับ ผมจะเปิดทั้งหมด 3 เซตนะครับ เซต3ใบเป็นคำถามแบบ random นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าเขาจะทำอะไรนะครับนะ เปิดมาดูในเซตแรกนี้นะครับผมว่าเขาจะหยุดนะครับ ในที่นี้นะครับหมายถึงเขาหาจนเจอแล้ว เขาพบเจอแล้ว เขารอคอยความสัมพันธ์นี้มานานแล้ว เขาอยากจะลงหลักปักฐานนะครับ หรือว่ามองการไกลกับเรื่องของความรักครั้งนี้แบบมาก ๆนะครับ เพราะว่าในที่นี้นะครับผมบอกด้วยว่าเขาเป็นคนรอคอยกับความรัก รอคอยมาเนิ่นนานแล้ว ยังไม่เจอคนที่ใช่นะครับ และตอนนี้เขาได้เจอคุณแล้วนะครับ ชาวธาตุดินนะครับบอกเลยว่าโชคดีสำหรับคุณแล้วนะครับ กับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ บอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณได้ไปต่อ เพราะเขารู้สึกเหนื่อยกับเรื่องของความรักแล้ว ไม่อยากเผชิญหน้ากับเรื่องของความรักอีกต่อไปแล้วนะครับ รวมถึงจะหยุดอยู่ที่คุณนะครับ ตอบโจทย์ที่คุณนะครับ รวมถึงให้ใจคุณแบบมาก ๆ ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาจะทำอะไรนะครับเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยได้ไปต่อนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องอดีตนะครับมันมีปัญหาสำหรับ